โอเคนะก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับสู่รายการ เอสทีเกมตอนนี้ก็อยู่ในเกม
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Minecraft กับเซิร์ฟอะไรฮะเซิร์ฟอะไรครับคุณคุณนิว
เซิร์ฟอะไรไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปดูแป๊บ
เออ เอาเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเอา
เอิม เซิร์ฟเอิม เอ็ม ซี พี วี พี กัน
เออ เอ็ม ซี พี วี พี กันนะซึ่งตอนนี้เราอยู่กับเออแขกรับเชิญเอ้ยไม่ไม่ใช่แขกรับเชิญเนาะเขามาเองนะคุณ X X X มาเดี๋ยว X X X
ครับสวัสดีครับผม
X X เอาตีไม่ได้อีกเอา เอาตีได้
โอ้ย
แล้วก็คุณนิวคุณไปอยู่ไหนแล้วเฮ้ยอย่า
อยู่นี่ อยู่นี่
คุณนิวนะวันวันวันนี้วันนี้เราสองคนก็เอ้ยวันนี้เราสามคนก็ได้ทรัพยากรนะเนื่องจากมันมีมันมีตรง warp zone ที่มันที่มันแจกของที่มันแจกของนะ
สี่คนไม่ใช่เหรอ
เออเอาเฮ้ยเหรอ
สร้างบ้านกัน
นะวัน
ไปไหน
วันนี้จะมาทำอะไรกันบอกมึงมึงอธิบายดี
สร้างบ้านไง
เอออะไรวะอยากเล่นด้วยไงโอ้ ไอ้ปังปอนนี่ก็ทักมา เนี่ยวันนี้
ไอ้ต้นกล้ามึงไม่รอเลย
โหลด โหลดจากไหนอะโอ้โอ้ยฮะตอนนี้ไอ้โอ้ ไอ้ปังปอนทักมาแป๊บนึงไม่นึงนะขอคุยกับมันก่อน
เฮ้ยไม่ต้องไปบอกมัน
ครับ
ไม่ต้องไปบอกมัน
เขาก็รำคาญดิโอเค โอเคนะซึ่งทรัพยทรัพยากรที่เราสามคนได้มานี่มันมันมันมีมันมีแจกตรง
อ่ะผมผมจะให้
warp zone ใช่ไหม
เฮ้ยเต็มเลยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่ตอบเฮ้ยฝนประทานฝนประทานเฮ้ย โอ้ฟ้าประทานไอ้ที่นี่ก็ทักมาอยู่ได้บางปอน
สาวรามพร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของมาแชร์กันนะ
อ่ะเราเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีตอนนี้นิวเข้าโครง
นี่ แตงโม
นิวแกแกเข้าโครงบ้านหน่อยดิ <laughs> เอาดิวแม่ง
โกโก้
เอาดินแม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้ไม้ไม้
เอาดินแม่ง
เฮ้ย
เอาดินสร้าง
เฮ้ย
มันประหยัดทรัพยากรดีมันมันประหยัดทรัพยากรดี
เฮ้ย เฮ้ยต้นกล้าเอาไป
เฮ้ยเสียงหมาเสียงเสียงไอ้มาวินเขาได้ยินเสียงเชอร์เบตอะ
นี่เป็ดเอ้ยหมา
ที่เสียงเชอร์เบต เอาละโอเคนะคุณมาวินเขากำลังหาทรัพยากรอยู่
กำลังอัดดินอยู่
นะแล้วแล้วอ้าวแล้วคุณนิวอ้าวคุณนิวยืนนิ่ง
แป๊บวางวางโต๊ะครับก่อน
นะเราจะมาดูหน้าที่แต่ละคนกันซึ่งคนนี้เขาเป็นคนแปลกหน้าซึ่งเขากำลังตัดไม้อยู่นะ คนแปลกหน้า
ไม่ต้องตัดไม้ก็ได้จุดกล่องฟรีก็มี
แล้วก็แล้วก็ คุณ X X X ครับคุณทำอะไรอยู่ X X X
โอเค private
คุณมาวินครับคุณทำอะไรอยู่ ให้มาวินไม่ตอบแค่อยู่นะเฮ้ย
ไปก่อนอยู่
ไปดิเรา
โอเคนะเรากลับมาจากไอ้ตะกี้ที่เราตัดต่อไปซึ่งบ้านของเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
มีมีคนช่วย
<laughs> มีคนช่วยแล้วก็มีอะไรวะมีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งรายคือคุณอะไรวะ S U Y ศูนย์สองครับเดี๋ยว
อ่าสวัสดีครับโอเคครับ
คุณคุณคือใคร
เออ
เอ้า
คือใครไม่รู้ครับ
เย
เอ้า
้
ไม่แม่งไม่รู้ตัวตนของตัวเอง ซึ่งเราเราไพซึ่งเรา private ได้แค่สามอันนะคุณคุณ เอส วาย เขาอดเขาอดใช้นะกล่องนี้ โอเคเราถึงไหนแล้ว
เราขอทำกล่องส่วนตัวกล่องหนึ่ง
เฮ้ย สร้างเฮ้ยสร้างชั้นสองดีปะสร้างชั้นสองปะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขอไม้ก่อนเร็วๆขอไม้ก่อนเร็วๆขอไม้
เอาดิ
แกที่ spawn มีเต็มเลยอะ
ก่อน
ไปไป spawn ดิไป spawn มีเยอะเลย
เออแกแกไป spawn แล้วแกจะเจอเจอเยอะมากว่ามีอะไรให้เอาบ้าง
เดี๋ยว เดี๋ยวเอ็มโฮม
เดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยใบไม้
โอเคแล้วก็ต้องไปสปา
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไปล่าขนแกะให้นะ
เออได้
เฮ้ยเจอแกะแล้วตัวหนึ่งขามันขามันอย่าแกะดำซะด้วย
ไหนวะ
เรียบร้อยตอนนี้เขาได้ขนแกะมาหนึ่งอัน
ดำ
ไอปอนน่าจะมาด้วยวะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก
ไหนวะไหนวะอยู่ตรงไหนวะ ไอ้ตรงใกล้ตรงไหนวะ
ก็ที่แจกของโอ้ยลัก แกลงมาชั้นล่างก่อนอินเตอร์
อ่าชั้นล่างอ่ะ
เออแล้วมันแล้วมันก็มีแจกเพียบเลย ใครเป่าลมใส่ไมค์วะ
แต่เขาไม่ใช่อ่ะเขาไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้ ยมาวินอยู่ปะเนี่ย
โล
เฮ้ยเลวินซอเลวินมั้ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย dungeon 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 ที่เป็นความลับมาก อยู่ใต้น้ำ
จริงเหรอ
ไหนวะ
dungeon เฮ้ย dungeon ที่อยู่ใต้น้ำเว้ยเขาเขาคนพบเจอมันอะเฮ้ยเจอท็อตโดโด
เรารอด้วย รอเราด้วย
เราเข้าบ้านให้
อ๋ออยู่นี่ไง
เฮ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก
รอเราด้วยไปไหน
เออตอนนี้ ตอนนี้เขากำลังขุดเหล็กอยู่ลุย dungeon อยู่เนี่ย
เฮ้ย รอด้วยดิ
<laughs> ต้องเดินทางไปไหนต้องเอาท็อตไป เฮ้ยมองไม่เห็นทางเลยว่ะกลับก่อนดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอเราด้วยอยู่ไหนเนี่ย
โอเคอยู่บ้าน โห นิวเขาเจอพี่มหาแกะเลยอะเต็มเลยอะ
งั้นเอามาให้หมดเลยเราจะได้สร้างเตียงกัน
โอเค โอ้โหเอ้ยตัวตัวที่สามตัวที่สามเอาตัวที่สามยังไม่ตาย เฮ้ย ตัวที่สี่ตัวที่สี่ได้ได้มาแล้ว โอเคตัวที่สามเก็บเรียบร้อยเฮ้ย
ปักทอสปักทอส
เฮ้ยนิวเขาเจอคนเขาเจอแกะกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
แกมี iron แกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกมี iron น่ะแกก็ไอ้นี่ดิทำไอ้นั่นน่ะ ที่ตัดขนแกะ
นิวแกโอ้โห ไม่เขาฆ่ามันอย่างเดียว
เฮ้ย
โอ้
ใจร้อย
ตอนนี้
พ่อแกะ
ตอนนี้ตอนนี้เขาได้แกะเอ้ยเขาได้ขนเทามาสองอันได้ขน ได้ขนขาวมาสิบอันได้ขนดำมาหนึ่งอันรวมกันเป็นสิบสามอัน
โอ้ยพอแล้ว
คนแก่มันต้องใช้สามอันใช่ไหม
สิบสี่อันแล้วสิบสี่อันแล้วสิบสี่อันแล้วสิบสี่
เยเต้
สิบห้าอันแล้วโอ้โหไอพี่มาหาแกะ เอ้ยนิวแกมาช่วยเขาฆ่าได้ไหมเขาฆ่าไม่หมดแน่เลยมันเยอะจัดอะ ทีพีมาหาเขาดิ
เรากำลังทำคบเพลิงไป dungeon อยู่
ต้นกล้าต้นกล้าอยู่ไหน
เออแกแกแกกด slash T P A แล้วก็
มาวิน ไปดันเปล่า
A G T มามาวินมาช่วยเขาฆ่าคน
ฮะ
มาช่วยเขาฆ่าแกหน่อย
ตัวอะไรนะ
กด slash กด
ตัวอะไรนะ
T P A แล้วก็แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ A G T ตัวใหญ่
เขาอยู่กับแอดมินเว้ยแอดมินให้ของเต็มเบย
มาวิน
E P A เหรอ
T P A ตัวเล็กอะแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ A G T ตัวใหญ่ได้ปะ
อ้าว
A G T
ได้ปะได้ปะ ที่แกะโคตรเยอะอะ
ไปหนึ่ง
โอเคไปนึงเดี๋ยวเขาจะรัดแอดมาวินนะ อ่ะมาวินมายังอะอยู่ไหน
มาแล้วนะ
อยู่ไหนอะ X X X อยู่ไหน
แกะ
หวัดดีข้ามมาเลยข้ามมาเลยมาวินเดี๋ยวเอามาแบ่งกันนะข้ามมาเลย
แกะ หาแกะ วู้
มาเอ้ยมาวินเดี๋ยวเอามาแบ่งกันนะดูดีเยอะแค่ไหน
ผมหาแกะ
ดูดิโคตรเยอะโอ้โหกี่ตัวเนี่ย นี่ต้นกำเนิดสายพันธุ์มันเลยนะเนี่ย เกินสามสิบตัวแน่นอนอะ
เอเต้เขาอยู่กับแอดมินโหดสัส
กลับบ้านมาทอสก็เต็มเหมือนกันกำลังเผาอยู่เนี่ย
ยา
ตีไม่ไม่ตาย
ฆ่ามันฆ่ามัน
แกแม่งตอบสนองช้าเขาตีมันไม่ยอมตายมันมาตายทีหลังเมื่อห้าวิต่อมา
ไอ้ตีวะ
มามาวินได้กี่คนแล้วอะมาวินได้กี่มาวินได้กี่อันละ
ตายแล้ว สามขนเอง
ต้นกล้าต้นกล้าเดี๋ยวเขา
สาม ตอนนี้เขาตอนนี้เขาเกินยี่สิบแล้วอะไร
ต้นเดี๋ยวเขาทีพีแกไป เขาได้โพลละอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
protect เหรอ
เออ
เฮ้ย ได้ไงอ่ะ
ไอ้เคียมันไม่ตาย
ล็อกเว้ยขอขอแอดมินเฮ้ย กลับมาแล้วอ้าว เขาขอแอดมินไง
มาวินแกแกฆ่าแกฆ่าแกไปถึงไหนเนี่ยตัวเนี้ยเอ้าอยู่นั่นไง
ไอ้นี่เราอดตายตอนนี้เราไม่มีอาหาร
จะเอาปะล่ะโพจะเอาปะเดี๋ยวเขาวาง
เอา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 
ต้นกล้าต้นกล้าตอนนี้เรา
ไม่
เอ้ยทำทำ
เฮ้ย
ไม่มีอาหาร
protect เอ จี ที ให้หน่อยอะไร
ไม่ไม่ใช่
เฮ้ยไอ้ไอ้อินเตอร์อินเตอร์เอาเอาแบบแค่เราสี่คนใช้บ้านได้แบบคนอื่นทำไม่
แก
ไอ้
ได้เอาแบบสี่คนเลย
ต้นกล้าเราหิวไอ้ต้นกล้าเรา
นี่ protect เลย เนี่ย
เอาสี่
ไม่
มีมีไหม
คนเลยนะ
แต่แต่แกต้อง private กล่องกับเขาก่อน
ให้เวทกล่องเหรอ
ไอ้คนเนี้ยเราจะตายนะเนี่ย
เอาไปเอาไป
เอาใครออกก็ได้อะ
เดี๋ยว
เฮ้ยอย่า
ไก่
แกจะเอาคนออกเนี่ยนะ
ไก่เต็มเลย
แป๊บขอครับก่อน ครับกล่อง
ใครอะ
ไก่หายไปไหน ต้นกล้าขอไก่หน่อยดิ
ไก่ก็นี่ไงเขาโยนไปให้แล้วตะเกียมา
ไหนวะโอเคโอเค
ไก่สุกเลยนะเฮ้ย เฮ้ยกินตีแกะมึงไม่ตายวะแกแกตอบสนองช้า
เฮ้ย
อินเตอร์นี่
อะไร
อ่ะ อินเตอร์ protect เลย
เราเก็บไม่ได้เราลองกิน
เอาป้ายไป
แตงโม
ป้ายข้างหลังอ่ะ ข้างหลังกล่อง
อ๋อเอาป้ายไหนวะ
เฮ้ยแกแม่งไม่ยอมแกมันไม่ยอมตายว่ะ
ป้ายขอป้ายหน่อย
หาหาป้ายแป๊บ เอ้ยกล่องอยู่กล่องเราหรือกล่องนี้แลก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 
แก เอ้ยแกอมตะ แกไม่ยอมตาย
ตอนตอนตอนนี้เราเราไม่เห็นอะไรเลยอ่ะอ่ะโอ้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 ยเปิดสอบพร้อมกันสามอันเลย มันแหลกมากเลยตอนเนี้ย
เขาก็แหลกเหมือนกัน
เฮ้ยแกะมันไม่ยอมตายเขาฟันมันมันเป็นอมตะเอา เฮ้ย เอ้ยมาวินทำไมแกยืนนิ่งอะ
อะ
เฮ้ยเซิร์ฟแม่งโคตร lag เลยว่ะโห
ใช่เซิร์ฟ lag มากตอนเนี้ย
เอ้ยเขาเขาตีแกะไปรอประมาณห้าวินาทีต่อมามันถึงจะตายอะ
ไปดีกว่า
โอ้ยเซิร์ฟ lag
ไอ้ต้นกล้ายืนนิ่งอ่ะ
ก็ เซิร์ฟมัน lag ไง
เซิร์ฟ lag มากอะตอนเนี้ย
อะไรวะเนี่ยเห็นทะลุอุ้ยเห็นเนื้อแกะเลยโหข้างในแกะมีตับไตไส้พุงอะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยเซิร์ฟอย่าแหลก
เฮ้ยไงเจอแล้ว โอ้ยกว่าจะได้ป้ายไออินเตอร์อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเซิร์ฟมัน lag อะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยตี
เรามองไม่เห็น
กินกินเนื้อยังไม่ได้เลยเอาเอา
เฮ้ยมา
ไหนอะ
เอาเอา
มาวินกลับบ้านเถอะกลับบ้าน
โอ้โอ้คือตอนนี้เซิร์ฟ lag โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตะกี้เขากด slash home มันยังไม่ยอมกลับบ้านเลยเอากว่าจะกลับได้กลับมาแล้วตอนนี้อยู่บ้านแล้ว
อ่าอ่าเออเราเราส่งให้หลายอันเลย
เฮ้ย map เฮ้ย map ไม่โหลด เฮ้ยตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเนี่ย
เรากลับไม่ได้
เฮ้ยอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ยเซิร์ฟมัน lag เอ้าโอเคเขากลับมาบ้านแล้วเกิดอะไรขึ้นกับบ้านวะ
แหลกมาก
เฮ้ยนิวกลับยังไงอ่ะ
ครับผม
ฮะ
ครับผม
นะ
slash home อ่ะ เปิดไฟแป๊บ
เฮ้ย อินเตอร์มาเน่ มาเน่ได้ป้ายแล้วนี่
เฮ้ยใครเฮ้ยใครมา protect บ้านเราอะ
ฮะ
มีเปล่า เห็นไอ้เนี่ย อ้าวกำเป็นไง
อินเตอร์มาเน่ดิอยู่ไหนอะ
นะ
ไอ้ไข่มังกร
เรือยังหลัวห้องเอ้ยนิวมาดูห้องโดยสารมาดูขึ้นมาดูดิ
วู้
สวัสดี
ฮู้
นิวอยู่ข้างล่างไอ้นิวขึ้นมาดิดู
นี่ไง
ฮัลโหล
เฮ้ยเอ้ยไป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 ทัวร์ก่อนไปไป
ต้นกล้าต้นกล้ารับหน่อยต้นกล้า
ไปไปกันต่อไปกันต่อสนุกดี ขึ้นมาขึ้นมา
กล้า
ขึ้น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 
เขาเขาเขารับไม่ได้ตะกี้มัน error
เงียดเงียดเงียด
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยที่ enchant ที่ enchant
เอ้ย
เรา enchant ได้แล้ว เวลสะเวลอะไรดีเวลหนึ่งนี่แหละ
อ้าวเขาได้แค่เวล
ดาบ enchant แหลมคมได้ sharpness หนึ่ง
เย้
กระเด็นกลับที่
อัน
yes
สังหาร
ได้ unbreak กับอีฟชั่น
กล้าต้นกล้ารับดีต้นกล้าต้นกล้ารับหน่อยต้นกล้า โอเค
sharpness sharpness sharpness
เฮ้ยนี่ชั้นนี่ชั้นสูงสุดแล้วเหรอเนี่ยเรือไททานิก
เฮ้ยเรือไททานิก
เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยที่ชมวิวที่ชมวิวที่ชมวิวมานี่มาดูมาดู
ยัง เฮ้ยที่ชมวิวไทยกินช็อตเฮ้ยวิวสวยนะเฮ้ย
เฮ้ยสวยว่ะโหสูงมากเนี่ยดูดิ
วิวสวยอะ
มีโอ้ย
เรือ
มีมีไก่ด้วยเฮ้ยไก่ไก่ไก่
ไหนอะ
ไหนวะ
เฮ้ยไก่ไก่ไก่
ไก่ ไก่ไก่
ไก่
เฮ้ยไก่เฮ้ยไก่ไก่เฮ้ยไก่ไก่พา
เขาเรียกว่าไก่ เอส อาร์
ไก่
เฮ้ยไก่พาทัวร์ไก่พาทัวร์
ไก่พาทัวร์
เรามีดาบ enchant sharpness หนึ่ง
อืมไก่
โอ้ยค้าง
เราก็ค้างเอ้ยโอ๊ยกระตุก
โอ้ย ครับ
เฮ้ยเอ้ยลงไปชั้นล่างก่อนลงไปชั้นล่างก่อนไปทัวร์ต่อ
พรุ่งนี้ตอนกี่โมงจะเริ่มสงครามกี่โมงยิงต้องสายๆหน่อยมีคนตื่นสายเยอะ
ได้ได้ได้
พรุ่งนี้สิบโมงเนอะนิว
ใช่พรุ่งนี้สิบโมงเราจะไปบ้านเชฟกัน
ไอ้นี่นี่ห้องอะไรวะ นี่นี่ห้องอะไรวะ
เราจะไปค้างคืนเปล่า
เฮ้ยประตูมิติ
เฮ้ย ไปเร็ว
เฮ้ย เรือมีอยู่แค่นี้เหรอเนี่ยสงสัยหมดแล้ว
เฮ้ยดูดิ ดู ดูฝั่งตรงข้ามดิ โคตรสวยฝั่งข้าง
เอาไปต่อเลยค่ะ เฮ้ย spider
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยดูดิ
spider
อะไร
เจอ spider ไปตายซะย่อย่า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 
มิสไปเดอร์
ไหนอะ เฮ้ยเราไปเราไปไฟด้วย
spider
อาซาซ่า
เฮ้ย spider เต็มเลยเฮ้ย
ทำไมตีไม่ตาย ทำไมตีไม่ตาย
เฮ้ยเซิร์ฟ bug
เฮ้ยซอมบี้เฮ้ยช่วยด้วยโดนระยำ
โอ้ยไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
เฮ้ยจะตายแล้ว
ไปช่วยแล้วต้องกล้า
เฮ้ยซอมบี้อะไร
ไหนอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
กดอีกทีก่อนกดอีกทีแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มาแล้ว
อ้าวเย้
มาช่วยแล้ว
มาแล้ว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 ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แล้ว
เฮ้ยเราไปตังเราต้องไปอีกทีไม่
เนี่ย
ตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยลงมาดิมีเตียงเต็มเลยลงมาดินิวลงมามีเตียงเต็มเลยเนี่ย
กินไก่ก่อน
โอ้เซิร์ฟ
งบ
bug
กันนอนกัน
อะไรเหรอเฮ้ยเฮ้ยเตียงมาได้ไงวะเฮ้ยเตียง
ห้องโดยสารห้องโดยสาร ว้าวมีนอนแล้วนอนนอนนอน เฮ้ยเฮ้ย
เจเจเจ
เฮ้ย
อ้า
เจเจ
อยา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 
นอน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  เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เน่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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
นี่นี่นี่แจกจ่ายแจกจ่ายแจกจ่าย
โอ้ยยายแมงมุมยายแมงมุม
เฮ้ยยายแมงมุม
ได้ได้มาได้ไงเนี่ยฆ่ามันเหรอตะเกีย
ฮะ
เฮ้ยเสียงซอมบี้เสียงซอมบี้
ขอนอนก่อนขอไม่นึงขอขอนอนขอนอนพักก่อน
เฮ้ย
เอาซอมบี้หาย
เฮ้ย
เฮ้ยอีพีขอ
เฮ้ย
ตื่นนี้
เฮ้ย
หลับไม่ตื่น
เอาเฮ้ยเอาเซิร์ฟหลุด
เอา
เข้าไป ก่อน
left the game เลย
ทำไมเราไม่หลุดอ่ะ
เอา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มาเด้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปเล่น
นิวนิวนิว
ไปเล่นกันที่บ้านกันไปเล่นที่บ้านไปเล่นที่บ้าน
มังกรมังกรดูฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นซอมบี้เต็มเลยอ่ะ
ไม่ได้ขอขอทวนเทคนิคก่อนเทคนิค
ไปเล่นที่บ้านกัน
เฮ้ยดูดิซอมบี้เต็มเลยอ่ะ
ไอ้นี่ อะไรหรอ
ไปเล่นที่บ้านกัน
นิวดูดิซอมบี้เต็มเลยอ่ะนิว
เห็นเห็นเห็น
ที่ห้องด้อยอะไรเนี่ย
ไหนอะซอมบี้
นั่นน่ะมอง
หมันไส้น่าเลื่อมใสว่าซอมบี้โจโรดิโมเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเลยเหรอ
โอ้ย
เอาล็อกแล้วไปด้วย
เบอร์เกอร์
มาแล้ว
โอ้ซอมบี้
เบอร์เกอร์
โอ้ยเอ้ยเอ้ยลงเรือเหอะอุ้ยโถ
เป็นดงเลย
เบอร์เกอร์
อะไรเจ้าล็อกมอน
เฮ้ยซอมบี้จิ๋วซอมบี้จิ๋ว ซอมบี้จิ๋ว
มอน
ไปทำอะไรกันเนี่ย
ช่วยด้วย
ค้างเริ่มค้าง
ซอมบี้ เฮ้ยค้างค้าง
เราก็ค้าง
ขอไอพีหน่อย
ทางช่วยด้วย
ขอไอพีหน่อยขอไอพีหน่อย
เฮ้ยเซิร์ฟค้างอ่ะ
ขอไอพีหน่อย
ช่วยด้วย
เซิร์ฟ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 เซิ
ขอไอพีหน่อย
เฮ้ยช่วยด้วยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยไม่ตลกแล้วไม่ตลกเฮ้ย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 ไม่ไม่ไม่
ร์ฟเซิร์ฟ โอ้ตายเลย
เป็นมาเยอะ
เออ
เฮ้ยทำไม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 เขาฟันมันมันไม่ตายวะมันตอบสนองช้าเหรอ
เกลือเยอะกับ ซอมบี้จิ๋ว
เขาตายเลย
เฮ้ยต้นกล้ารับรับรับ ที พี เอเราหน่อยดิ
เฮ้ย
เขาตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิหยุดเดี๋ยว
เฮ้ยโว
ขอไอพีหน่อย
โอ้
ก็ไอพีเดิมนะ
เปอร์
ตายละ
เซิร์ฟที่เราเล่นกันน่ะ
เออก็เซิร์ฟเดิม
อ๋อเซิร์ฟเดิม
ต้นกล้า
ดีเลย
นี่หน่อยรับไอรับ ที พี ที พี หน่อย
แหลกอะ
เริ่มค้าง
ใครยังไม่เห็นแกทีพีมาเนี่ย
เซิร์ฟแหลก เฮ้ยเปลี่ยนเซิร์ฟเบอร์เซิร์ฟแหลกเกิน
เอาเหรอ เอาได้แล้วโอเค
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย creeper
ไอ้ทีพีมาโดน creeper ระเบิด
creeper เหรอเอาวะเอาวะโอ้ยซอมบี้บันโอ้ยซอมบี้มาเลย
อุ้ย เฮ้ยเขาเจองานประติมากรรมเว้ยงานประติมากรรม
คุณนิวนิวถอดหมวกแล้วดีเท่แล้วตอนนี้
ฮะ ซอมบี้ creeper มา
creeper
ซอมบี้อะ creeper ก็มา ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก เฮ้ยระเบิดแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนเซิร์ฟเถอะเซิร์ฟนี้
โอ้ม
lag มากเลยอะ
เซิร์ฟค้าง
เฮ้ยตอนนี้เขาออกนะเขาเปลี่ยนเซิร์ฟแบบแม่งโคตร lag อะอยู่ดีก็ค้าง
lag